สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก๊อตอสังหานะครับ พาพี่ๆนะครับมาดูทาวน์โฮม สาม ชั้น ลดราคาพิเศษช่วงนี้นะครับ ชื่อโครงการว่า The Happiness ถนนเลียบคลองบางไผ่นะครับผม ตัวบ้านนะครับเป็นทรัพย์สินรอการขายของธนาคารกรุงไทยนะครับผม จะบอกว่าโครงการนี้ตั้งอยู่แถวแถววัดลาดปลาดุกนะครับผม ก็คือที่ตั้งเนี่ยคือตำบลบางรักพัฒนานะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ เนื้อที่นะครับทั้งหมด ยี่สิบสามจุดสอง ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คันนะครับผมแล้วแต่ขนาดนะครับ ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลดเหลือเพียง สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เงื่อนไขราคานี้ใช้ได้ถึงวันที่ สิบห้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็พิเศษนะครับ เราฟรีค่าธรรมเนียมโอนให้นะครับ ตัวบ้านก็จะเป็นบ้านค่อนข้างไซส์ใหญ่เลยนะครับผม เอ่อ เหมือนกับว่าทางโครงการเนี่ยอยากให้ใช้พื้นที่ใช้สอยได้เต็มๆเลยนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นพื้นที่ห้องรับแขกนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนะครับผม ตัวโครงการนะครับ ทำเลค่อนข้างดีเลย อยู่ใกล้กับวัดลาดปลาดุก โรงเรียนกสิณธรเซนต์ปีเตอร์นะครับ แล้วพวก MaxValu เทสโก้ โลตัส อะไรอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างที่จะแบบสะดวกสบายมากๆเลยนะครับตัวบ้านเป็นเหมือนบ้านเปล่าเลยนะครับ ก็ทรัพย์สินแล้วการขายคือทรัพย์สินที่หลังโฉนดเนี่ยเป็นชื่อธนาคารแล้วนะครับ ก็สามารถซื้อขายหรือโอนได้ปกติเลยนะครับ ก็เหมือนกับเราซื้อกับ owner ปกติเลย แค่ตัวบ้านเนี่ยไม่มีไฟฟ้ากับน้ำประปานะครับ ก็ต้องไปขอมิเตอร์ใหม่ ก็ค่าใช้จ่ายสองอย่างรวมกันไม่เกิน หกพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ ส่วนมากเนี่ยตอนนี้ห้องนอนอ่ะของตัวบ้านจะอยู่ประมาณอยู่ที่ชั้นสองนะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ แล้วก็ใช้ห้องน้ำตรงกลางร่วมกันนะครับผม ส่วนด้านหน้าของตัวตึกเนี่ยก็จะเป็นส่วนส่วนของห้อง Master Bedroom ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นพื้นที่ของอ่าบุคคลอื่นนะครับ ผมก็อาจจะเป็นสวนเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ บ้านผมว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็อยู่กันได้ประมาณ ห้าหก คนก็แทบจะไม่อึดอัดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำนะครับที่ใช้ร่วมกันตรงกลางนะครับ โอเค ส่วนต่อไปก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ด้านหน้านะครับ ในส่วนของด้านหน้านี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็มีระเบียงสามารถ เปิดออกไปรับลมหรืออะไรได้อย่างนี้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับ มีทั้งเบอร์โทรติดต่อและ ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับ สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าทรัพย์เป็นทรัพย์ประเภทไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมยื่นสินเชื่อให้ฟรีนะครับ แล้วก็ดูแลจนถึงวันโอนเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สี่กันครับ จริงๆห้องนอนด้านบนเนี่ยเหมาะทำเป็นห้องพระ เพราะเป็นห้องที่สูงที่สุดของบ้านนะครับ หรือทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ค่อนข้างจะสะดวกนะครับผม แล้วก็ตรงหน้าห้องก็จะมีพื้นที่ living อีก ไว้สามารถพักผ่อนเนี่ยครับ ก็จริงๆพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลย โครงการนี้นะครับเขาขายกันอยู่ที่ประมาณสามล้านกลางๆนะครับ ซึ่งตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลดเหลือเพียง สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน ราคานี้ใช้ได้ถึง สิบห้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยังไงนะครับ วันนี้ผมก๊อตอสังหาขอลาพี่ไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ